เจริญคาสิโนนะญาติโยมวันนี้อาตมาจะมาเล่นสล็อตค่ายคิงมาเกอร์เลยทำมาสวัสดีคลิกคำว่าคาสิโนแล้วนะโยม จากนั้นคลิกคำว่าสล็อตเลย เหลือลงมานี่มันจะอยู่ด้านล่างนี้ทำการโอนเงินเข้าไปเลยนะโยมตามใจชอบเลยอยากโอนเท่าไรฝากเท่าไรก็ แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เรามีเลยนะโยม เรามาดูกันนี่ จากนั้นคลิกคำว่าสล็อตเกมนะโยมสล็อตไม่มีรอเรือกระดกนะสล็อต อาร์ ที เลื่อนลงมาเลยขายคิงมาเกอร์ภาพสวยเหมือนกันไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนี่เกมนี้เลยนะโยมเขาไปเลยเขาไปดูหน้าตากันเรามาโดดแบบนึง ฟอร์จูนยี่อย่างก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอ๋อช่างมันเราไปเล่นกันดีกว่า มายังเฮ้ย โหอลังการอย่างวะโยมไป ไปดูกัน ทุนแค่นี้ จะได้กลับไปเท่าไหร่ทุนแค่สามร้อยบาท นี่ตารางการจ่ายของเขาก็อยู่ข้างหน้านี้ว่าอาตมาไม่ได้กดดูเมื่อกี้โหย ตารางการจ่ายเขานะตามนี้เลยโยม ต้องเข้าติดกันนะตัวลายตัววาย ไปป้าเบ็ดพูดดีอย่างวะเบ็ดยี่สิบบาทเท่านั้นเราก็ไปเลยคลิกไปเรื่อยๆสล็อตกายคิงมาเกอร์แตกง่ายภาพสวยเหมือนกันโอ้โหภาพสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะโยม free spin มาสองตัวแล้วตัวที่สามมาไหม เฮ้ยสุกได้เล่าไม่เข้าเลยไงโอ้โห นึกว่าจะได้ล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์ซะแล้ว free spin โอ้โห ยังไงก็หากสนใจถ้าอยากจะเล่นเกมนี้ก็ add มาคุยกับอาตมานะโยม แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ สำหรับโยมที่ add มานะฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยสามสิบบาทสมัครสมาชิกใหม่เท่านั้นนะโยม add มาเลยอาตมาให้สิทธิพิเศษมากมายสมาชิกใหม่อาตมาให้เลยฝากหนึ่งร้อยได้ฟรีอีกสามสิบโอ้โห สุดยอดไปเลย เฮ้ยรีบ add มาคุยกันนะโยมกดไลค์กดแชร์อาตมาด้วย มังกรอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกมนี้อยู่ค่ายคิงมาเกอร์นะโยมสล็อตเล่นไม่ยากหรอก หมุนไปเลยหมุนตามกำลังทรัพย์ที่เรามีเฮ้อตอนนี้เหลือร้อยกว่าบาทแล้วเอามาสามร้อย free spin อีกตัวเขาไหม มารอแล้วสองตัวอีกตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ย บุญเก่าของเรายังไม่พังงาดนะโยมยังไม่สั่งสมเลย ยังไม่ได้อะไรเลย สงสัยเมื่อคืนอาตมาตบยุงเยอะเอ้ยอีกตัวมาไหมเนี่ย ไม่มาอีกช่องหนึ่งมาไหมไม่มาไหม ไม่มาเฮ้ย ยังไว้โยมอืม แต่อาตมาแนะนำเลยนะเกมนี้โห โบนัส free spin นี่เพี้ยนพานเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแต่ยังไม่เข้านะแต่ว่าอาตมาว่ามันจะเข้านะเข้าง่ายแน่นอน ถ้ามันมาป้วนเปี้ยนบ่อยๆอย่างเงี้ยแนะนำเลยให้หมุนไปหมุนจนกว่าจะได้โบนัส เชื่ออาตมา อืม เฮ้ย นี่ feature ในการช่วยเหลือของเขามันคือตัววาย แล้วยังไง เป็นอะไร เฮ้ย อ๋อ ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จริงๆไม่ต้องเข้า free spin ก็ได้นะโยมเราอาจจะได้โบนัสเฉยๆก็ได้นะ โบนัสเฉยๆก็ได้เยอะเหมือนกันนะโยม โบนัสโดยไม่ต้องเข้า free spin น่ะ ยังไงก็ add มาคุยกันนะโยม แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ สมาชิกไม่ฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยสามสิบอืม add มาเลยอาตมาให้สิทธิพิเศษมากมายกายกองเลยนะโยม อืม พุทโธพุทโธนะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ช่วงนี้นะโมตัสสะต้องปิดร้านแล้วนะโยมเพราะว่าโควิดมันระบาดโอ้โหย มาแล้ว feature ในการช่วยเหลือของเขาเขาส่งตัววายมาแล้วก็สุ่มให้เรา สรุปแล้วตัววายคือนี่ไงมันคืออะไรโหยเรียงรายร้อยเรียงเลย เฮ้ย ตีบงอ้า big win โหมงมงตุ้มมงมงตุ้มมงเฮ้ย big win นะเฮ้ย ใครสนใจก็ add มาคุยกันเลยนะโยม แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ เก้าร้อยหกสิบบาทกำไรแล้วเจริญคาสิโน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อมาด้วยนะโยมกด subscribe ก็ดีนะ เจริญคาสิโน